มาแล้วนะครับ เทศกาลกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Thailand Coffee Hub จัดขึ้นที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ คอกาแฟชาวคอนหวานห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าครั้งนี้รวม community ชาวกาแฟภาคเหนือไว้มากที่สุดเลยนะครับ ครบตั้งแต่เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ โรงคั่ว ร้านกาแฟ แบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ อุปกรณ์เมล็ดกาแฟ เมนูเด็ดๆที่ห้ามพลาด มาครบจบในงานเดียวสำหรับคนรักกาแฟนะครับ ใครที่อยากลองชิมกาแฟจากร้านดังๆ ก็มาที่นี่ครบจบเลยนะครับ มีคาเฟ่ชื่อดังจากกรุงเทพและก็ทั่วภาคเหนือเลยนะครับ มีทั้งเมล็ดและอุปกรณ์ชงกาแฟสามารถซื้อกลับไปชงเองที่บ้านได้เลยนะครับ ร้านดังจากคอนหวานก็มานะครับ ร้านอัพเซตไปลองชิมกันได้นะครับ ใครที่มางาน Thailand Coffee Hub สามารถร่วมลงทะเบียนและทำภารกิจให้สำเร็จรับฟรีของที่ระลึกนะครับ คนที่ไม่ทานกาแฟอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ เพราะว่างานนี้ก็รวมคราฟต์โกโก้จากทั่วไทยเลยนะครับ ร้านดังๆมากมายแชมป์ช็อกโกแลตอวอร์ดปีนี้ก็มานะครับ ร้านดีๆดังๆเยอะมากจริงๆนะครับ น่ากินไปซะทุกร้านเลยนะครับ ใครที่ไม่ทานกาแฟก็สามารถมาจอยที่งานนี้ได้นะครับ มีทั้งเบเกอรี่อีกด้วยนะครับ จากร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ เทศกาลกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Thailand Coffee Hub งานมีตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 3 มีนาคมนะครับ